สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ Fam Spider นะครับ วันนี้ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มารีวิวตัวบอร์ดนะครับ Foxen นะครับ Foxen นะครับ มา เล่นบน WaveRamp นะครับ ด้านหลังของผมเองนะครับนะครับ ที่ห้าง Passione นะครับระยองนะครับ เดี๋ยวจะดูที่ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยนะครับไป
I really couldn't care less. They were my best, just
I'm not your friend.
I'm sorry. I don't think about you.
Back to the streets. Back to the streets.